เฮ้ย มันมาจากไหนวะเนี่ย หรือว่ามันเป็นคาถาของใครหรือเปล่า ใครปลุกเสกมันมาหรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใช้คาถาอะไรวะ เฮ้ยเหมือนมันปลุกเสกอะไรไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย เสียงหมาร้องเลยนะทุกคน เมื่อกี้ โอเคทุกคนวันนี้ผมก็จะเข้ามา ในป่าที่มีห้างที่ผมได้ทำไว้นะทุกคนนะ วันนี้เราจะมาสังเกตการ เสือสมิงที่อยู่บริเวณตรงนี้นะทุกคนนะว่ามันจะโผล่ให้เราเห็นอีกหรือเปล่านะทุกคน แต่ผมคาดว่ายังไงมันก็ต้องมานะทุกคนนะเพราะว่า ผมมานอนห้างทีไรมันก็จะชอบโผล่มาให้เห็นตลอดเลยนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปรอบนห้างกันเลยนะคอยสังเกตการมันอยู่นะ ตอนนี้คือเรายังไม่เจออุ้ย เมื่อกี้เหมือนเจอแสงประหลาดประหลาดนะทุกคน แสงอะไรวะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นป่ะนะ นะนะนะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมต้องรีบขึ้นห้างก่อนแล้วนะทุกคนนะผมว่าค่า ถ้าจะไม่ดีแล้วเดี๋ยวเราจะคอยไปสังเกตการอยู่ข้างบนห้างกันดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะทุกคน ครับทุกคนพบกับผมช่องหนุ่ม เจ็ดเค นะทุกคน วันนี้ผมก็จะ เข้าป่ามา มาคอยสังเกตการเสือสมิงอยู่บนห้างที่เราได้สร้างไว้นะทุกคนนะ ก็คาดว่ามันน่าจะโผล่มาให้เราเห็นอีกครั้งนะทุกคนเพราะว่าผมโผล่มาทีไรมันก็จะโผล่ออกมา ล่าผมตลอดเลยนะทุกคนนะเพราะว่าเหมือนเจ้าเสือสมิงตัวเนี้ยมัน จะเป็นคู่เวรคู่กรรมของผมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเราก็จะมาคอยสังเกตการวันนี้อยู่บนห้างนะทุกคนว่ามันจะมา ทีท่าไหนให้เราเห็นแล้วแล้วว่ามันจะมาสำแดงฤทธิ์แบบไหนให้เราเห็นอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนะ ก็จะคอยสังเกตการอยู่บนห้างต้นไม้ อีกเช่นเคยนะทุกคน แต่ตอนนี้คือ ยังเงียบอยู่นะทุกคนนะคือเสียง เสียงบริเวณรอบข้างของผมเนี่ยคือยังเงียบมากเลยนะฮะมันยังไม่มีปฏิกิริยาว่าจะ เห็นเจ้าเสือสมิงเลยนะทุกคนนะ ก็คือตอนนี้คือบรรยากาศรอบข้างของผมนี้ เงียบมืดสนิทเลยนะทุกคนนะก็คือวันนี้ผมก็ได้เข้าห้างมาคนเดียวอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ ก็ ก็ยังเปลี่ยวๆอยู่นะทุกคนนะแต่เราก็ยังพกอาวุธมาเหมือนเดิมนะทุกคนพก พกมีดหมอแล้วก็ข้าวสารเสกมาอีกเช่นเคยนะทุกคนเพราะวันนี้เราก็มาคนเดียวนะ แล้วอีกอย่างผมก็ไปได้เบี้ยแก้มาจาก ท่านลุงท่านหนึ่งนะทุกคนนะก็เราก็ได้ไป ช่วยท่านลุงเขาไว้นะ ก็เลยได้เบี้ยมาอีกหนึ่งอันนะทุกคนนะก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน ก็ถ้าสำหรับท่านใดที่ อยากรู้ว่าผมได้มายังไงนั้นก็คือย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมเลยนะฮะว่าผมไปได้มาได้ยังไงนะฮะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของหนุ่ม เจ็ดเค ด้วยนะทุกคนนะเพื่อที่เป็นกำลังใจที่ดีให้ผมได้ทำคลิปด้วยนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็ยังคอยสังเกตการอยู่ข้างล่างเอ้ยอยู่ข้างบนห้างนะทุกคน อุ๊ย เบาๆนะทุกคนก็ยัง เหมือนจะมีเสียงนะแต่เราไม่รู้ว่าเสียงอะไรเหมือนกันนะ เริ่มมีปฏิกิริยาอะไรสักอย่างนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปสังเกตการณ์ข้างล่างนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่านะทุกคนโอเคทุกคนไปดูกันเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างล่างนะทุกคนนะก็ยังไม่มี วี่แวว ของสมิงเลยนะ ก็บรรยากาศวังเวงนะทุกคนเพราะว่าผมเข้ามาคนเดียวเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะฮะ เงียบมากเลยนะทุกคนนะ แถมยังมีเสียงหมาเห่าจากตีนเขาด้านล่างอีกนะทุกคนนะเพราะตีนเขาด้านล่างเนี่ยคือจะเป็นหมู่บ้านของคนแล้วนะทุกคน ก็จะมีเสียงหมาหอนตลอดทั้งคืนเลยนะ ก็จะพาให้เรา วังเวงมากขึ้นนะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างบนนะทุกคนนะก็น่าอยู่บนห้างผมเนี่ยก็คือน่าพักน่าใส่เลยนะทุกคนผมทำไว้คือแข็งแรงเลยนะ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะทุกคนนะต้นไม้มันก็จะแห้งๆหน่อยนะทุกคน แต่ว่าบริเวณรอบภายนอกนี้คือ ยัง อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะทุกคนนะต้นไม้ก็ยังเขียวอยู่นะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะมา รอดูปฏิกิริยาของเจ้าสมิงนะทุกคนว่ามันจะ ออกมาในรูปแบบไหนให้เราได้เห็นกันนะ เฮ้ยแต่ตอนนี้ผมก็เริ่มได้ยินเสียงเท้า เดินแล้วนะทุกคนไม่รู้ว่าเสียงเท้าของอะไรกันแน่นะ แต่มองไปรอบๆนะคือยังไม่เจออะไรเลยนะ เริ่มจะได้ยินเสียงเท้าแล้ว ยังไงมันก็ต้องโผล่มาให้เห็นนะทุกคน คาดว่าน่าจะไม่นานนะ วันนี้ผมก็ ได้เตรียมแบตมาด้วยนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะแบต เดี๋ยวเราจะแฝนไว้นะ จะได้ไม่ต้องถือเมื่อย บรรยากาศข้างล่างนี่คือยังคือยังไม่เจอตัวอะไรเลยนะทุกคนนะ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีอะไรคลานมานะทุกคน คือตัวอะไรวะ เฮ้ยหมา เฮ้ยไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะ เฮ้ย ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ กล้องเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าผมเห็นเห็นมันชัดมากเลยนะ มันเป็นหมานะทุกคนครึ่งคนครึ่งหมานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันกินอะไรมันวะ เฮ้ยวันนี้ไม่เจอสมิงเว้ยทุกคน แต่ว่าเจอตัวประหลาดนะทุกคน มีร่างกายเป็นมนุษย์นะแต่พวกมันเป็นหมานะทุกคนนะ ไม่รู้ว่ามันกินอะไรอยู่นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะเห็นไปนะทุกคนเดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกคนเห็นนะ เฮ้ย เห็นชัดเลยนะทุกคน หัวมันเป็นหมา แต่ตัวมันเป็นคนนะทุกคนนะ เฮ้ยตัวประหลาดเลยวะ เฮ้ย มันมาจากไหนวะเนี่ย หรือว่ามันเป็นคาถาของใครหรือเปล่า ใครปลุกเสกมันมาหรือเปล่าวะ มันมองผมใหญ่เลยนะทุกคนนะ เหมือนมันสงสัยอะไรหรือเปล่าวะ เนี่ย มองใหญ่เลยนะ อืม มันกินอะไรวะ มันเหมือนมันจะกินอะไรอยู่นะ ผมก็พยายามซูมกล้องให้ทุกคน เห็นอยู่นะทุกคนนะ เออเออเฮ้ย มันจะไปแล้วมันจะไปแล้ว เฮ้ยมันโดดเข้าป่าไปแล้ว เอาเอาโดดไปแล้ว เฮ้ยโดดหายเข้าไปในป่าแล้ว หายไปไหนวะ เฮ้ยไม่มีนะเนี่ย หายไปไหนวะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โผล่มาตรงเดิมเลยที่เดิมเลย นึกว่าจะมาโผล่ใต้ห้างซะละ ผมเปิดไฟสว่างแล้วทุกคนเหมือนมันมันสงสงสัย ไฟของผมนะ มันมองขึ้นมาบนห้างใหญ่เลยนะทุกคน ใหญ่เลยนะ เฮ้ยเฮ้ย คู่นะมันคู่นะ เหมือนมันจะทำมาร์คหรืออะไรสักอย่างนะทุกคน แล้วก็มองผมอยู่อย่างนั้นแหละทุกคนนะ ไปแล้ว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  ครึ่งคนครึ่งหมาป่านะทุกคนนะไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะ เฮ้ย มันเริ่มจะแปลกประหลาดแล้ว ชัดมากเลยนะทุกคน แล้วมันก็วิ่ง เข้าไปในป่าแล้วนะทุกคนนะ โอ้ เล่นเอาผมแบบว่า ไม่รู้จะ ทดสอบวิชายังไงเลยนะทุกคนนะคืองงเลยนะอึ้งไปพักนึงเลยนะ ครึ่งคนครึ่งหมาป่านะทุกคนนะ แล้วมันมาอยู่ในป่าสมิงได้ไงวะ เงียบไปเลยนะทุกคน เฮ้ยมันเงียบไปเลยวะมันวิ่งหายเข้าไปในป่าเมื่อกี้นะ เงียบเลยนะมันหายเข้าไปในป่านะทุกคน อันนี้เสียงมันเงียบแล้วนะทุกคน ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีครึ่งคนครึ่งหมานะ เฮ้ย เสียงอะไรอีกวะโอ้ยโอ้ยโผล่มาอีกแล้ว อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยสมิง เอ้า เดี๋ยวเจอสมิงเดี๋ยวเจอหมาป่าเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้ร้ายกาจนะไอตัวเนี้ย เฮ้ย ไอตัวนี้ไม่กล้าซบตามเลยนะทุกคน ตัวนี้ร้ายกาจจริง เฮ้ยหรือว่าไอ้หมาตัวนั้นมันจะเป็นบริวารของสมิงตัวนี้นะ ว่าน่าจะใช่แน่เลยนะทุกคน น่าจะเป็นบริวารนะ มาแล้วถ้าผมมาไอ้นี้มันโผล่มาแน่ อืม อืมอืมมันน่าจะหาบริวารมาอยู่นะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใช้คาถาอะไรวะ เฮ้ยเหมือนมันปลุกเสกอะไรไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย เสียงหมาร้องเลยนะทุกคน เมื่อกี้มันมัน มันไล่หมาปะวะ แสดงว่ามันเมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะไล่ หมาที่เป็นบริวารมันแน่เลยนะทุกคน มันน่าจะเสกไล่มัน แน่นอนเลยนะทุกคน ไอตัวเนี้ยวิชาเอาเรื่องเลยนะทุกคนนะ วิชามันร้ายกาจจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อ๋อ หมาป่าตัวเมื่อกี้นี่บริวารมันแน่นอนเลยนะทุกคนนะ ไป มึงไปเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย มันคู่ปรับผมนะทุกคนไอตัวเนี้ย มันหายเข้าไปในป่าแล้ว เมื่อกี้ไม่กล้ายื่นหัวออกไปเลยนะทุกคนนะ ไอตัวเนี้ยมันชอบเฟี้ยงมันชอบเอาไม้ไม้เฟี้ยงขึ้นมา รอบที่แล้วก็เกือบโดนไม้เฟี้ยงเข้าหัวแล้วที เออไอโป้มาอีกแล้ว เฮ้ยนั่นไง นั่นไงทุกคน พูดไม่ทันขาดคำเลย มันเฟี้ยงมาอีกแล้ว ตัวนี้หลายจริง หลายกาจริงตัวเนี้ย เฮ้ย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 มันเป็นอะไรวะ เฮ้ยมันสู้กับอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันสู้กับอะไรวะ แสดงว่ามันต้องมีสิ่งที่ผมมองไม่เห็นนะ เฮ้ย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  สู้ใหญ่เลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ย มันสู้กับอะไรมันวะ ต้องสู้กับสิ่งที่ผมมองไม่เห็นนะทุกคน มันใช้คาถาใหญ่เลยนะ เฮ้ย อะไรของมันวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 มันเป็นอะไรมันวะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรของมันวะ มันเป็นอะไรวะ ไม่เคยเห็นมันเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน อะไรของมันวะ อยู่ดีก็หลุด หรือว่ามันสู้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นวะ เมื่อกี้ก็มาไล่หมาไปแล้วแล้วทีนี้ มันสู้กับอะไรอีก เฮ้ยมันได้ยินเสียงเท้าอีกแล้ว เสียงเท้าอะไรวะ จะบอกว่ามันจะมาเพิ่มอีกแล้วนะ วันนี้พอแค่สองตัวก็พอแล้วนะ ตัวเดียวก็จะเอามาอยู่แล้วนะ เฮ้ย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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เป็นอะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาเจออะไรสักอย่างนะทุกคนมันไล่เข้าไปแล้ว ไล่เข้าไปในป่าแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มันสู้กันอยู่ข้างในนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยมันสู้กันอยู่ข้างในเหมือนมันจะสู้กับหมานะ เฮ้ยเฮ้ยใช่จริงด้วย ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า เหมือนมันจะสู้กับหมาตัวเมื่อกี้นะทุกคน วันนี้ เรื่องแปลกยิ่งกว่าสมิงนะทุกคนนะ วันนี้มาแปลกจัด เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงตุ๊กแก ตกใจหมด มันขึ้นห้างเราไม่ได้นะทุกคน แต่ตอนนี้มันหายเข้าไปในป่าละ มัน ไม่มีวี่แววโผล่มาเลยนะทุกคนนะ ไอ้ไอ้เจ้าสองตัวนั้นมันหายเงียบเข้าไปในป่าเลยนะเงียบไปเลยนะ เออ เงียบไปเลยเว้ย ไม่ไม่โผล่มาไหนเลยนะมันเงียบไปเลยนะ ไม่ใช่ว่าอยู่บนต้นไม้นะ ดีนะมันปีนต้นไม้ไม่ได้นะไอ้พวกนี้ มันขึ้นมาบนห้างไม่ได้นะทุกคนนะ เพราะว่าบนห้างมันจะมีครูมีของนะทุกคน เพราะว่าก่อนทำนะผมเอาเหรียญพญาครุฑตอกไว้ก็ ต้นเสาห้างนะทุกคนนะ มันไม่สามารถขึ้นมาได้นะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องหนุ่ม เจ็ดเค ด้วยนะทุกคนนะก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมได้ทำคลิปแบบนี้นะทุกคนนะเพราะว่าผมก็ได้มาเสี่ยงอันตรายในป่าแบบนี้ ด้วยนะทุกคนนะแล้วก็เสี่ยงภัยจะมาเจอกับตัวประหลาดแบบนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องของหนุ่ม เจ็ดเค ด้วยนะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน